บิวหรือมิว บิว
มื้อนี้วันเด็กแห่งชาติเด้อครับเด้อ
มื้อนี้ก็เป็นวันเด็กแห่ง
นี่คนสวยครับ คนสวยประจำโรงเรียนครับเนี่ยคนสวยนะครับ
ชาติเด้อครับเด้ อ เป็นวันของเด็กๆครับมื้อนี้ก็ มีผู้ปกครองหลายผู้หลายคนคุณครูบาอาจารย์ครับเพิ่นก็ได้จัดงาน วันเด็กมีจับของขวัญมีเต้นโชว์รับของขวัญครับ
เอายกมือซ้าย
คล้ายวันคริสต์มาสหรือว่าวันขึ้นปีใหม่ของเด็กก็ได้ครับผม
ซ้าย มือซ้ายมือซ้ายด้านซ้าย
คุณครูก็คนสวยเด็กๆก็มีแต่คนสวยๆพี่น้อง
ขวา ตรงนี้ทำไมมันไม่เว้นช่องกลางคะ
ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตรงนี้ทำไมไม่เว้นช่องกลางคะ บอกว่าให้ตรงน้องอนุบาลอยู่ดีๆอนุบาลยืนนี่
ว่าสิสนุกสนานม่วนบ่ครับมื้อนี้ก็สิเกือบทั้งวันนะครับ
อนุบาลยืนนี่ที่เสาเนี่ยจ้าจ๋าทำไมไม่ตรงน้องอนุบาล
เด็กๆเขาสนุกสนาน
นั่น
ตั้งแต่อนุบาล1 ฮอดป.6
ขยับมา
ครับผม มื้อนี้วันของเด็กครับ
เอามือลง มือแนบลำตัว
ภูมิใจนำเด็กๆอยู่ครับมีมื้อนี้อีกมื้อหนึ่งที่ทางคุณครูบาอาจารย์เพิ่น
เอายื่นแขนข้างหน้าออก
จัดงานวันเด็กให้ครับวันเด็กแห่งชาติ
ยื่นแขนทั้งสองออกไป กำมัดไว้สายเอวแรงแรง
ไปเมืองนำกันเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อบ่เว้าหลายเจ็บคอครับไปแล้วครับ
ยื่นแขนทั้งสองออกไปกำมัดไว้สายเอวแรงแรงแล้วเราโยกไปโยกมา แล้วเราโยกไปโยกมากำมัดไว้ก็สายเอวแรงแรงกำมัดไว้ก็สายเอวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปกำมัดไว้สายเอวแรงแรงยื่นแขนทั้งสองออกไปกำมัดไว้สายเอวแรงแรงแล้วเราโยกไปโยกมาแล้วเราโยกไปโยกมากำมัดไว้ก็สายเอวแรงแรงกำมัดไว้ก็สายเอวแรงแรง ยูริแถวอยู่ไหนใคร ปรบมือ5 ครั้ง 5 ครั้ง ปรบอีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม ปรบไปทางซ้าย ย้ายมาข้างขวา สลับไปมา แล้วหัวเราะ5 ที น้องแบบว่าไฟแช็กที่ไหนอยู่เด็ไฟแช็ก ไม่เอาไม่เหยียบเพื่อนร้องเพลงลุกขึ้นค่ะได้ยินคุณครูบอกให้ตั้งแถวใหม่นะ ตั้งแถวให้เห็นนะ กิจกรรมคริสต์มาส2กิจกรรม วันเด็ก3กิจกรรม เรามี 3 กิจกรรมด้วยกัน 1 คริสต์มาส 2 วันเด็ก 3 ปีใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะพูดสโลแกนของแต่ละกิจกรรม ถ้ากิจกรรมคริสต์มาส สโลแกนหรือว่าอัตลักษณ์ของกิจกรรมคริสต์มาสคืออะไร คืออะไรเอา พอมองปุ๊บเด่นชัดเลยว่าเป็นกิจกรรมคริสต์มาสอะไรคะ อะไรเอ่ย กวางเรนเดียร์เยี่ยมมากเลย แล้วอะไรอีกคะ ต้นคริสต์มาสอะไรอีกคะ สโนว์แมนอะไรอีกคะ ฮ่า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 วันนี้ก็วันแจกของขวัญอะไรคะ ซานตาคลอสแล้วเรามีเพลงประจำคริสต์มาสไหม มีไหมคะ มีเพลงประจำคริสต์มาสร้องยังไง ร้องพร้อมกัน Jingle โอ้ย คนอื่นร้องไม่เป็นเลย เงียบเลย เรียนเชิญผู้ปกครองนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้ปกครองด้านในนะคะ ผู้ปกครองที่มาถึงแล้วนะคะ ลงทะเบียนด้านหน้าห้องประชุมนะคะ แล้วก็เรียนเชิญที่เก้าอี้ด้านในนะคะ เดี๋ยวคุณครูถามก่อน ผู้ปกครองใครจะมาบ้างยกมือขึ้น เยี่ยมมากเลย เอามือลง ผู้ปกครองใครจะเอาขนมมาให้ยกมือขึ้น เอาขึ้นหน่อยแทนเอามือลงนะคะวันนี้
วันเด็กแห่งชาติด้วยครับเด้อมีเด็กๆลูกๆหลานๆครับ มารวมตัวครับ เอาสไปจะไปคือบ่ใส่เสื้อแดงวันคริสต์มาส
ตอนนี้นะคะ เด็กๆมองไปข้างห้องประชุม
มีจับของขวัญมากมายครับวันเด็กแห่งชาติครับผม วันปีใหม่ครับ
นอกจาก
ความสนุกสนานของเด็กๆพี่น้อง
เห็นอะไรอีกขนมเยอะแยะไหมคะอ้าวเด็กๆทั้งหมดยืนยืนแล้วเงียบนะคะยืนแล้วเงียบนะคะเราจะพามาดู
ครับของขวัญมากมายครับ วันเด็กแห่งชาติพี่น้องครับคุณครูก็มีแต่คนสวยๆนะครับ
วันนี้กฎกติกาของเรา
มีแต่คนสวยๆครับ
เมื่อได้ยินเสียงอะไรก็ตาม เราจะต้องเคลื่อนไหวตามเสียงนั้น โอเคไหมคะ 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 ให้อยู่ในแถวนะคะ ใครที่เคลื่อนที่ออกจากแถวคนนั้นจะไม่ได้รางวัล ช่วงนี้เราจะเก็บภาพ แล้วจะเก็บคะแนนไปตั้งแต่ช่วงนี้เลยนะคะ ใครที่มีโทรศัพท์เก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วครูก็ไม่รับประกันนะคะ คุณครูกานพัฒน์เชิญทางนี้หน่อยนะคะ คุณครูกานพัฒน์ คุณครูกานพัฒน์เรียนเชิญทางนี้หน่อยนะคะ
ได้เป็นคนแท้ ได้เป็นคน เป็นได้แค่ฝัน จบแล้ว มองใจบอกเอว ทั้งเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ จื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ทั้งเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ได้เป็นคนแท้ต้องแล้ว ได้เป็นคน จบแล้ว ปิดตำนานเขาข้างเดียว อยู่ซื่อๆ คิดตายแล้ว บ่ต้องโทษ ใจมันบอกเดียว ไปหาหมองเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บ เขาก็ยังบ่แลบ่เหลียว บ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟี้ยว ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่
เอาสุดท้ายแล้วค่ะ รอบสุดท้ายแล้วค่ะ เอาให้ท่าเต็มที่ เป็นไงครับ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้เพื่อนหน่อย We are so proud. We are so proud.